การดึงทุนสำรองนี่จริงๆมันก็เรื่องของการปั๊มเงินเหมือนกันแหละคือทุนสำรองมาก็เหมือนกับว่าเอาทุนสำรองเนี่ยมาเป็นสภาพคล่องแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยนะฮะซึ่ง ก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าทุนสำรองนี่มีอยู่ก็จริงแต่ว่าผมเคยเขียนไปใน Facebook แล้วว่าเงินนี้เป็นเงินที่มีเจ้าของนะ คือรัฐบาลในบางทีไปบอกว่าเป็นเงินที่เป็นของฟรีเป็นเงินที่มันขึ้นหิ้ง พร้อมจะหยิบมาใช้ก็ไม่มีปัญหา คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจตกต่ำลงถ้าการส่งออกแย่ลง จากภาษีการค้านู่นนี่ต่างๆสุดท้ายเนี่ยสมมติสุดท้ายเรากลับไปเป็นขาดทุนขึ้นมานะครับขาดทุนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เงินทุนสำรองที่มีอยู่เนี่ยก็จะต้องถูกดูดออกไปนะเพราะว่าเงินจะเริ่มเป็นการไหลออกแล้วไม่ใช่ไหลเข้านะครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลเอาเงินสำรองนี้ไปใช้ในเรื่องอื่น จนลดระดับต่ำลงเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาว่าเมื่อถึงเวลาเจ้าของเงินเข้า มาถอนเงินคืนเนี่ยเราจะไม่มีเงินคืนเขาก็ได้
อืม
นะครับหรือคืนไปปุ๊บเนี่ยระดับทุนสำรองลดต่ำลงอย่างรวดเร็วจนน่ากระทบความเชื่อมั่นอันนั้นก็จะเป็นปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเอามาใช้เนี่ยถามว่าโดยหลักการใช้ได้ไหมจะใช้ก็ใช้ได้แต่ว่าหนึ่งต้องมีการ limit จำนวนต้องแน่ใจว่ามอง scenario เข้าไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงไปได้ที่อาจจะเป็นที่เป็น worst case scenario แล้วมีคนมาถอนเงินออกไปนะฮะ แล้วถ้าจะไปใช้เนี่ยก็ต้องแน่ใจว่าที่ห่วงมากที่คนคัดค้านกันเยอะคือรัฐบาลจะไปใช้แบบประชานิยมอ่ะเช่นไปแจกเงินดิจิทัลอะไรต่างๆซึ่งไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าความโปร่งใสธรรมาภิบาลของการใช้เงินจะต้องสูงมากจะต้องสูงมากนะครับซึ่งหลายคนที่ค้านที่ผมค้านมาตลอดนี่คือผมห่วงเรื่องธรรมาภิบาลของภาครัฐ
อืม
นะโดยเฉพาะรัฐบาลไทยนะโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลที่เป็นแกนนำเนี่ย เป็นที่รู้กันว่าธรรมาภิบาลของเขาไม่ได้สูงนัก
อืม
นะพอไม่สูงนักปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็จะไปทำประชานิยมสองก็คือว่าถ้าไปตั้งกองทุนข้างนอกแล้วมีการโกงในกองทุนอย่างเช่นมาเลเซียก็มีการโกงอินโดนีเซียก็มีมั้งหลายที่ก็มีการโกงนะครับ
อืม
เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าเกิดประเทศไทยได้ไหมบอกว่าเกิดได้สูงมากเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่คือไทยเทาเต็มไปหมดอะนะ
อืม ค่ะ
ไทยเทานี่ว่ากันตั้งแต่คนที่มีอำนาจนี่ก็เทาๆก็เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนอย่างตอนมาเลเซียอย่างเงี้ยที่ก็โกงนี่คือตัวนายกรัฐมนตรีเป็นคนโกงเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเราจะรู้จะแน่ใจได้ไงว่าจะไม่เกิดขึ้นประเทศไทยอ่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุที่ พวกเราหลายคนก็เลยถึงแม้ว่าจะเห็นว่ามันเอาออกมาแล้วใช้ให้ถูกทางเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ได้จริง
อืม
แต่ก็ไม่ไว้ใจถ้าพูดตรงๆนะไม่ไว้ใจว่าจะใช้ถูกทางไหมจะถูกคดโกงไปไหมนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะไปเรื่องนี้เนี่ยโอ้มันต้องคุยกันยาว
ค่ะ